สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผม OverLose กับเกม Summoners War Chronicle ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ3 monster ที่ควรปั้นสำหรับการลงดันวิหารครับ แต่ก่อนอื่นหากใครสนใจเติมเงิน ผมแนะนำเลย จอห์นชาวไร่ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ไม่มี refund ย้อนหลังแน่นอนครับ หากใครสนใจเติมเงิน สามารถกดลิงก์ใต้ description แล้วก็ไปเติมกันได้เลยนะครับผม monster ตัวแรกครับที่ผมแนะนำให้ปั้นคือทาทูไฟครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าพิกซี่ไฟครับ monster ตัวนี้ครับมีหน้าที่ในการติดสถานะเผาไหม้ครับ และเป็น monster 3 ดาวที่ปั้นง่ายมากๆครับ เพราะว่าใช้ทรัพยากรค่อนข้างน้อยและการอัพ skill ค่อนข้างง่ายครับ และอีกหนึ่ง skill ของเขาครับคือการระเบิดเผาไหม้ ชื่อก็ตรงๆตัวเลยคือการระเบิดสถานะเผาไหม้ที่ติดกับตัวบอสไว้ คือการทำ damage ครั้งเดียวครับ เราติดสถานะเผาไหม้ไว้เยอะเท่าไหร่ skill นี้ก็แรงเท่านั้นครับ และตัวน้องเขาครับสามารถใส่ rune อะไรก็ได้ครับ ที่เพิ่มแม่นยำเอฟเฟกได้เยอะที่สุด ถ้าทำแม่นยำเอฟเฟกได้100ยิ่งดีครับ เพื่อจะติดสถานะเผาไหม้ให้ได้เยอะที่สุดครับ เพราะว่าบอสในวิหารรกร้าง จะโดน damage ค่อนข้างเบาครับ เราต้องใช้สถานะในการ burn ไม่ว่าไฟฟ้าช็อต เผาไหม้หรือการติดน้ำแข็งกัดครับ สถานะตัวไหนก็ได้ครับทำให้บอสในวิหารรกร้างตายได้ไวขึ้นครับ ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวที่แนะนำเพราะว่าเป็นตัวละคร 3 ดาวเท่านั้นครับ มอนตัวถัดไปครับที่ผมแนะนำให้ปั้นนะครับจะเป็นกิฟฟอนลมครับกิฟฟอนลมจะทำหน้าที่ในการเพิ่ม move speed ครับหรือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ครับค่อนข้างจะสำคัญเช่นกันครับ ก็ถ้าให้ดีนะครับอัพ skill สัก 3-4 ขั้น หรือถ้าดีมากๆก็คืออัพเต็มไปเลย เพราะว่ามอนตัวนี้ครับจะมีหน้าที่ทำให้เรานะครับหลบ skill ของบอสได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่าบอสในดันวิหารรกร้างครับ จะใช้ skill ค่อนข้างบ่อย และวงค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปั้นมอนตัวนี้ไว้ เราก็ต้องอาศัยเพื่อน ซึ่งบางที buff ของเพื่อนอาจจะไม่โดนเราครับ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลกันทำให้เรานะครับหลบ skill บอสไม่ได้และอาจจะโดน skill บอสตายได้ครับ ก็มอนตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับสำหรับการใช้งานได้ดีมากๆ ส่วน rune ที่ใช้นะครับก็จะเป็น rune เลือดหรือ rune อะไรก็ได้ครับ ที่ทำให้เขาอึดๆนะครับ เพราะว่ามอนตัวนี้เราไม่ได้ใช้ในการโจมตีเท่าไหร่ เราจะใช้ในการ buff move speed เท่านั้นครับ monster ตัวถัดไปครับที่ผมแนะนำให้ปั้นคือการูด้าแสงครับ หลายๆ คนก็อาจจะมีแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละคร 3 ดาวเท่านั้นครับ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่มีอาจจะใช้เป็นการูด้าน้ำแทนก็ได้ครับ หรืออาจจะใช้เป็นตัวติดสถานะอีกตัวหนึ่งแทน แต่สำหรับใครมีตัวนี้ก็แนะนำให้ปั้นไว้ครับ เพราะว่าบอสในดันวิหารรกร้าง เป็นบอสธาตุมืดครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวละครหรือ monster ธาตุแสงไปใช่ไหมครับ จะทำให้ cap ของเราถึงเกณฑ์ หรือได้โบนัสในการลงดันวิหารรกร้างด้วยครับ และหน้าที่ของเขาครับ จะทำหน้าที่ในการเร่ง cooldown skill และอีกหนึ่งหน้าที่ของเขาครับ จะทำหน้าที่ในการชุบ monster ของเราครับ ในกรณีที่ monster ของเราตาย ซึ่งบอสในดันวิหารรกร้างจะไม่มี ulti ครับ ถ้าเกิดว่า monster เราตายเราสามารถชุบได้เรื่อยๆ ก็ค่อนข้างจะคุ้มมากๆครับสำหรับ monster ตัวนี้ อันนี้ครับก็จะเป็น3 monster ครับที่ผมแนะนำสำหรับการลงดันวิหารรกร้างครับ ขั้นพื้นฐานเลยใครที่ยังไม่ได้ปั้นไว้ ก็อย่าลืมปั้นกันด้วยนะครับ วันพฤหัสนี้บอสจะเข้ามาแล้วสำหรับใครไม่อยากปั้น 3 ตัวละครนี้ ผมก็แนะนำครับให้ปั้นตัวละครอะไรก็ได้ครับ ที่มีสถานะไฟช็อตน้ำแข็งกัดหรือเผาไหม้อย่างเช่นอินฟีดลมเป็นขั้น อย่างเช่นอินฟีดลมนะครับที่สามารถลงดันนี้ได้ดีเช่นกันครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมอธิบายอะไรผิดพลาดตรงไหนไป หรือผมทำอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง OverLose ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ